ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
โลกหินหนืดแดงฉาน เงียบสงัดวังเวง และดูไปไร้ซึ่งวี่แววสิ่งมีชีวิต หินหนืดแดงฉานที่ทอดยาวไร้ขอบ ดุจดังน้ำนิ่งผืนหนึ่ง ปราศจากร่องรอยกระเพื่อม ความวิเวกเวิงว้าง แผ่คลุมทุกกระเบียดนิ้วของโลกหินหนืดแห่งนี้ คลื่น กลางโลกหินหนืดแสนสงัด พลันเสียงทึบต่ำแพร่ดัง ตามติดด้วยหินหนืดที่ราบเรียบไร้คลื่นนั้น ราวกับได้แรงกระตุ้นก็มิปาน จู่ๆพลุ่งพล่านปั่นป่วนขึ้น คลื่นหินหนืดลูกมหึมาซัดตลบ ก่อนตกกระแทกดังครืน ขณะกระแสหินหนืดกระเซ็นสาด ชักนำเสียงดังเกลียวกราว ท่ามกลางเสียงเกลียวคลื่นสาดซัด เงาร่างสายหนึ่งเหยียบยืนบนหินหนืด ตลอดทั้งร่างเปลือยเปล่า เพียงเคลือบผิวด้วยเมือกสีขาวชั้นหนึ่ง ยามนี้กำลังควงไม้บรรทัดในมือ เป็นวิถีโค้งอันวิจิตรพิสดาร หลังการปัดป่ายไม้บรรทัดยักษ์ เงาซ้อนที่หนุนเนื่องไม่ขาดสาย คลี่กระจายออกด้วยความเร็วสูง โอบล้อมรอบกายไร้ช่องโหว่และหินหนืดที่ร่วงหล่นอย่างหนักหน่วง ขณะกระทบกับเงาไม้บรรทัดอันทียิบ ดุจแหตะข่ายนั้น พลันถูกสะท้อนออกในบัดดล เงาไม้บรรทัดที่แน่นขนาด และดูไปทับซ้อนกี่ชั้นก็ไม่ทราบได้ ถึงขั้นที่ว่ากระทั่งกระแสหินหนืดที่สาดกระเซ็นยังไม่อาจกล้ำกลาย ปราการป้องกันที่แน่นหนาปานนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ คลื่นเพลิงหินหนืดระลอกหนึ่ง ตกกระแทกดังสนั่น แตกกระจายเป็นเส้นสาย จากนั้นค่อยๆสงบลง ส่วนเงาคนที่หยัดยืนเหนือหินหนืด ยามนี้หายใจหอบ เริ่มควงไม้บรรทัดช้าลง เมื่อเงาไม้บรรทัดสายสุดท้ายลาลับ เผยเห็นใบหน้าอ่อนไหวที่ฉายฉาบด้วยความตื่นเต้น ระคนอ่อนล้า ปรากฏว่าเป็นเซียวเหยียนที่เข้ามาฝึกปรือในโลกหินหนืดนั่นเอง ยุติการร่ายรำไม้บรรทัดยักษ์ เซียวเหยียนเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก คลื่นหินหนืดสูงนับร้อยฟุตที่ตกกระแทกลงมานั้น ค่อนข้างน่ากลัวเป็นพิเศษ บีบคั้นผู้คนจนต้องรวบรวมสมาธิทั้งหมด ไม่เช่นนั้น หากโดนหินหนืดร้อนชากระเซ็นใส่ เกรงว่าจะกลายเป็นเนื้อย่างในทันที จบการฝึกซ้อม เซียวเหยียนยามนี้ค่อยรู้สึกชาหนึบที่แขน ก้มมองไม้บรรทัดเหล็กดำ เห็นบนนั้นมีหินหนืดสีแดงเกาะเต็ม ความร้อนสูงที่แล่นมาตามไม้บรรทัดทำให้ฝ่ามือเขาร้อนลวก แต่ยังดีอุณหภูมิเท่านี้ไม่นับเป็นปัญหาใหญ่โต ทว่าขณะมองดูเนื้อตัว เซียวเหยียนกลับต้องขมวดคิ้ว เพียงเห็นบนผิวที่เซียวเหยียนทาของเหลวเย็นจัดเคลือบไว้ชั้นหนึ่ง มีหลายจุดเป็นสีแดงเถือก ชัดเจนว่าเมื่อครู่มีหินหนืดสาดโดน แต่ดีที่มีของเหลวเย็นจัดปกป้อง จึงไม่ปรากฏความบาดเจ็บใดๆ ทว่านี่กลับแสดงให้เห็นว่าการฝึกไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานของเซียวเหยียนนั้นยังไม่เข้าขั้น ตามที่ม้วนคัมภีร์บันทึกไว้ใครจะฝึกไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานสำเร็จถึงขั้นสูงสุดอย่างน้อยต้องเข้าออกคลื่นหินหนืดได้ดังใจนึกโดยไม่แปดเปื้อนแม้แต่น้อยเพราะภายภาคหน้าขณะปะทะกับคู่ต่อสู้หากปราการป้องกันมีช่องโหว่สิ่งใดเล็ดลอดเข้ามาหาใช่หินหนืดไม่กี่หยดแต่เป็นปราณยุทธอันแหลมคมระดับพิฆาต ไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานที่ฝึกยากจริงๆด้วย ส่ายหน้าไปมาเซียวเหยียนถอนใจพึมพำอันที่จริงเขาหาทราบไม่สามารถฝึกหัดไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานได้ถึงขั้นนี้ด้วยเวลาแค่15 วันนับว่าเก่งมากแล้วหากไม่เพราะตัวเขาสันทัดการใช้ไม้บรรทัดเหล็กดำเป็นทุนเดิมบวกกับคำชี้แนะอย่างสมบูรณ์แบบในม้วนคัมภีร์ต่อให้มีพรสวรรค์ฝึกยุทธอันโดดเด่นก็ยากจะบรรลุถึงขั้นนี้ได้เพราะนี่เป็นทักษะยุทธชั้นดินหากฝึกสำเร็จโดยง่ายนั่นแล้วจะต่างอันใดกับของเด็กเล่น เก็บไม้บรรทัดเหล็กดำลงแหวนเซียวเหยียนสะกิดปลายเท้าบนหินหนืด ปีกกระดูกวาวใสคู่หนึ่งยืดกางออกกระพือเบาๆเหินปราดไปยังถ้ำโพรงบนผนังผาเซียวเหยียนเข้าสู่โลกหินหนืดนี้เป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วในครึ่งเดือนนี้เขาไม่ได้ผละจากที่นี่แม้แต่ครึ่งก้าวมีเพียงบางครั้งขึ้นไปทรงกล่าวกับผู้อาวุโสที่เฝ้าอยู่ด้านบนสองสามคำเลี่ยงไม่ให้พวกเขาคิดว่าตนประสบเหตุร้ายแรงอันใดการฝึกฝนชนิดไม่กินไม่นอนเป็นเวลาครึ่งเดือนแม้แห้งแล้งและเงียบเหงาแต่ผลสัมฤทธิ์ชัดเจนยิ่งเวลานี้ปราณยุทธในกายเซียวเหยียนนับวันยิ่งทวีความลึกล้ำแก่กล้าจากที่ตรวจดูบัดนี้ใกล้แตะระดับมหาราชันยุทธ6ดาวแล้วนำซ้ำไม่ทราบเพราะพลังงานธาตุไฟในนี้บริสุทธิ์เข้มข้นกว่าปกติหรือไม่ เซียวเหยียนพบว่าปราณยุทธในกายร้อนระอุขึ้นกว่าที่ผ่านมาแน่นอนดอกผลอีกอย่างก็คือไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานที่ช่ำชองขึ้นทุกวันแม้กล่าวว่าบัดนี้ยังไม่นับว่าฝึกสำเร็จแต่อย่างน้อยเทียบกับช่วงที่เริ่มฝึกถือว่าพัฒนาขึ้นมากแล้วเข้าในถ้ำ เซียวเหยียนอดกลั้นความปวดเมื่อยทั่วสะพางกายรีบนั่งขัดสมาธิเข้าสู่สภาวะฝึกฌานทันทีระยะนี้เขาพบว่าทุกครั้งที่ฝึกซ้อมไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานแล้วกลับมาเข้าฌานพลังดูดซับในกายจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษถึงขั้นที่ว่าขณะที่พลังงานธาตุไฟเหล่านั้นเข้าสู่ในกายเขาสามารถได้ยินอวัยวะทั้งหลายส่งเสียงร่ำร้องอย่างหิวโหยความรุดหน้าของพลังฝีมือทำให้เซียวเหยียนต้องต่อสู้กับความอ้างว้างเดียวดายที่ยากจะทานทนอีกไม่ช้าเขาต้องมุ่งหน้าสู่ทวีปมัชฉิมซึ่งคับคั่งด้วยผู้แกร่งกล้าระดับสูงที่นั่นหาใช่แดนอนาถการยิ่งไม่ใช่จักรวรรดิเจียหมาหากเป็นสองแห่งนี้เซียวเหยียนอาจจะใช้ชีวิตอย่างสุขสรานได้ด้วยพลังฝีมือที่มีอยู่แต่ที่นั่นกลับไม่มีทางกระทำได้ยิ่งกว่านั้น ใครจะติด10อันดับแรกในงานชุมนุมโอสถที่จัดขึ้นโดยหอคอยโอสถไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันในฐานะที่เป็นงานระดับใหญ่มหาพิภพงานชุมนุมโอสถจะดึงดูดอัจฉริยะด้านปรุงยาของทุกภูมิภาคมาไว้ที่นี่หากต้องการยืนผงาดเหนือบุคคลที่มีพรสวรรค์ปรุงยาอันร้ายกาจเหล่านั้นไร้ซึ่งความสามารถที่แท้จริงย่อมเป็นไปไม่ได้แน่นอน มาดว่าเซียวเหยียนมีพรสวรรค์ด้านปรุงยาอันยอดเยี่ยมแต่เผชิญกับงานชุมนุมโอสถที่แม้แต่เยาเรายังเคยเข้าร่วมมาแล้วในอดีตเขายังไม่กล้าชะล่าใจสิ่งเหล่านี้คือแรงกระตุ้นให้เซียวเหยียนทนสู้กับความเปลี่ยวเหงาทุ่มกายใจให้กับการยกระดับพลังฝีมือเพราะมีเพียงได้รับเพลิงอัคนีตรีสหัสเขาถึงคลี่คลายลายพิษอสูรในกายและช่วยเยาเรากับท่านพ่อได้ความคิดเหล่านี้ผุดวาบขึ้นแววอิดโรยของเซียวเหยียนคืนสู่ความเด็ดเดี่ยวอีกครั้งเขาหลับตาลงช้าๆเริ่มเข้าสู่สภาวะฝึกฌานอันแห้งแล้งต่อไปเวลาผ่านไปแล้ววันแล้ววันเล่าเซียวเหยียนยิ่งรู้สึกถึงความคืบหน้าของพลังฝีมือได้อย่างชัดเจนนำซ้ำการฝึกฝนไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานก็เริ่มเข้าสู่แนวทางที่ถูกต้อง ทุกสิ่งล้วนดำเนินสืบเนื่องเป็นขั้นเป็นตอนโดยระดับความเร็วนี้ยังมากอีก2 เดือนเซียวเหยียนจะบรรลุระดับมหาราชันยุทธ6 ดาวในระหว่างนี้เสียงเรียกหาแปลกๆนั้นปรากฏขึ้นบ่อยครั้งทำให้เซียวเหยียนพิศวงสงสัยยิ่งยิ่งตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าลึกลงไปในบึงหินหนืดนี้มีสิ่งลี้ลับบางอย่างกำลังร้องเรียกเพลิงหฤทัยดาวตกในกายเขา แต่เขากลับไม่ได้หุนหันวู่วามโลกหินหนืดผืนนี้แม้สกัดวังเวงแต่เซียวเหยียนมักรู้สึกถึงกลิ่นอายอันตรายชนิดหนึ่งส่งผลให้เขาจำต้องฝึกปรืออยู่ในบริเวณนี้เท่านั้น ด้วยเกรงจะประสบเหตุไม่คาดฝันแล้วหนีไม่ทัน คลื่น คลื่นหินหนืดขนาดใหญ่ตกกระแทกลงมาเป็นชั้นๆชักนำเสียงดังสนั่นหวั่นไหวสะท้อนวนเวียนในพื้นที่อันโล่งวังเวงผืนนี้กลางเกลียวคลื่นนั้นเซียวเหยียนที่เปลือยท่อนบนกำลังตวัดวาดไม้บรรทัดยักษ์ในมือด้วยสีหน้าจริงจังภายใต้การร่ายรำอันพิสดารแปลกตาเงาไม้บรรทัดเรียงรายถี่ยิบประหนึ่งตะข่ายฟ้าก็มีป่านคลี่คลุมตลอดทั้งร่างอย่างรัดกุมพินิจจากมุมไกลในคลื่นเพลิงเป็นชั้นๆนั้นคล้ายมีวังวนที่ก่อตัวขึ้นจากเงาไม้บรรทัดและคลื่นหินหนืดที่สาดกระเซ็นลงมาขณะกระทบโดนวังวนไม้บรรทัดนั้นล้วนจะถูกดีดกระเด็นกลับไปปราการป้องกันอันแน่นหนาชนิดนี้เริ่มมีจุดที่น่าชื่นชมให้เห็นแล้ว ในคลื่นเพลิงเซียวเหยียนที่ร่ายรำไม้บรรทัดยักษ์พลันตีหน้าขึงขังหนึ่งเสียงตวาดแผ่วไม้บรรทัดชะงักนิ่งและพริบตาที่ปราการแห่งเงาไม้บรรทัดสูญสลายไม้บรรทัดยักษ์สั่นกระตุกเร็วรี่เงาซ้อนหลายสายปรากฏรำไร อัคนีระแหง เสียงตวาดดังขึ้นกลางโลกหินหนืดลำแสงขนาดใหญ่นับร้อยฟุตจำนวน4 สายพุ่งสลับออกมาจากไม้บรรทัดยักษ์ราวกับตาข่ายถักทอขึ้นหยาบๆพลานุภาพที่ระเบิดออกในพริบตาถึงกับฉีกกระชากคลื่นเพลิงหินหนืดระลอกหนึ่งขาดกระจุย คลื่น หินหนืดสาดกระเซ็นรอบทิศทาง พลันเปลวเพลิงสีเขียวใสพวยพุ่งจากในกายเซียวเหยียนสกัดต้านกระแสหินหนืดเหล่านั้น และเห็นหินหนืดที่เดือดพล่านตรงหน้าในดวงตาเซียวเหยียนทอประกายลิงโลดสามารถสำแดงอัคคีระแหงของไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานได้ถือว่าประสบความสำเร็จขั้นต้นแล้วและนี่เพียงใช้เวลาไม่ถึง1 เดือนเท่านั้นในจุดนี้แม้แต่ตัวเซียวเหยียนเองยังคาดไม่ถึงสูดไอร้อนเฮือกหนึ่งลึกๆเซียวเหยียนฉีกยิ้มกว้างขณะจะกลับเข้าพักผ่อนในถ้ำสีหน้าพลันแปลเปลี่ยนตามด้วยก้มหน้าเพ่งมองบึงหินหนืดที่ลึกล้ำสุดอย่างนั้นเมื่อครู่นี้เองลึกลงไปในหินหนืดมีบางสิ่งร้องเรียกอีกแล้วนำซ้ำครั้งนี้ยังรุนแรงกว่าครั้งใดๆที่ผ่านมา ข้างล่างนั่นมีอะไรอยู่กันแน่ไฉนทำให้เพลิงหฤทัยดาวตกตอบสนองรุนแรงเช่นนี้ ในแววตาเซียวเหยียนเป็นประกายวูบไหวสีหน้าสับสนเล็กน้อยช่วงนี้เขาถูกการเรียกหาแปลกๆนั้นสะกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาทว่าไม่กล้าลงไปสำรวจส่งเดชแต่วันนี้เขากลับฉุกใจขึ้นมาบางทีข้างล่างนั้นอาจมีสิ่งที่เขาคาดคิดไม่ถึงก็เป็นได้ คราวนี้ลองเสี่ยงดูสักตั้งเถอะ ตัดสินใจแน่วแน่แววลังเลในดวงตาเซียวเหยียนค่อยๆเลือนหายก้มหน้าเพ่งมองหินหนืดที่กว้างไกลไร้ขอบนั้นบนหน้าฉายแววจริงจังเขาไม่ทราบหินหนืดใต้ดินนั้นมีความลึกเท่าใดใครจะลงไปในนั้นจำต้องกอบด้วยพลังฝีมือที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษเพราะอุณหภูมิร้อนจัดใต้บาดาลและแรงดันของหินหนืดหาไม่ใช่สิ่งที่ผู้แกร่งกล้าทั่วไปจะทานทนได้จากที่ประเมิน คิดจะดำดิ่งสู่ก้นบึงหินหนืดอย่างน้อยต้องมีพลังฝีมือระดับปรมาจารย์ยุทธระดับมหาราชันยุทธทั่วไปหากเป็นผู้ที่ปราณยุทธไม่แก่กล้าหากฝืนดำลงไปจะสุขหรือทุกข์ยังยากจะคะเนแน่นอนเซียวเหยียนเป็นข้อยกเว้นที่นี่คือแหล่งถือกำเนิดของเพลิงหฤทัยดาวตกและบัดนี้เขาในฐานะผู้เป็นนายของเพลิงหฤทัยดาวตกประสงค์จะลงสู่เบื้องลึกย่อมสะดวกง่ายได้กว่าคนอื่นยืนใคร่ครวญเหนือหินหนืดอยู่พักหนึ่งเซียวเหยียนตวัดมือวูบไม้บรรทัดเหล็กดำในมือปรากฏบนฝ่ามือโบกแขนเสื้ออีกทีไม้บรรทัดยักษ์กลายสภาพเป็นเงาดำสายหนึ่งพุ่งฉิวออกไปสุดท้ายเสียบบนผนังผาด้านล่างพละกำลังอันแข็งแกร่งส่งผลให้ไม้บรรทัดยักษ์ปักลึกเข้าไปหลายฟุตเหนือไม้บรรทัดเหล็กดำเซียวเหยียนประทับรอยวิญญาณไว้สายหนึ่งนี่จะเป็นเครื่องหมายบอกทางให้กับเขาเบื้องใต้หินหนืดเส้นสายตาจะเรือนลางยิ่ง ตื้นลึกไม่อาจทราบอีกทั้งหินหนืดยังข้นคลักและกินอาณาบริเวณกว้างขวางสุดตาหากสุ่มสี่สุ่มห้าบุกลงไปถึงตอนนั้นผู้ใดจะทราบต้องมุ่งหน้าทิศทางใดจึงจะกลับขึ้นฝั่งได้ดีไม่ดีอาจหลุดออกจากพื้นที่ปลอดภัยไกลลิบเมื่อมีเครื่องหมายให้จับสัมผัสเช่นนี้ต่อให้ประสบเหตุไม่คาดฝันเซียวเหยียนก็สามารถเสาะหาเส้นทางหลบหนีเอาตัวรอดได้อย่างว่องไวและแม่นยำทำสิ่งเหล่านี้เสร็จเซียวเหยียนค่อยวางใจพรูลมหายใจเบาๆแผ่พุ่งเปลวเพลิงสีเขียวใสออกมาห่อหุ้มตลอดทั้งร่างมองผาดๆคล้ายๆลูกไฟสีเขียวกำลังลุกไหม้ร้อนแรง ตูม รอจนเปลวเพลิงหุ้มกายมิดชิดเซียวเหยียนไม่ลังเลอีกร่างกระโจนวูบพุ่งเหลาสู่หินหนืดที่ข้นคลักนั้นฟองอากาศผุดพรายและปะทุแตกทันทีโลกหินหนืดที่ไพศาลสุดตาตกสู่ความวังเวงอีกครั้งมีเพียงไม้บรรทัดสีดำบนผนังผาที่เรืองแสงอ่อนจางเป็นระยะประหนึ่งโคมไฟนำทาง ทะลวงเข้าหินหนืดอุณหภูมิร้อนจัดและแรงดันพลันโหมกระหน่ำมารอบทิศทางราวกับจะบีบอัดเซียวเหยียนเป็นเนื้อบดแต่คล้อยหลังปราณยุทธในกายแผ่พุ่งออกแรงต้านทานภายนอกกลับเริ่มลดลงร่างกายเซียวเหยียนหยุดนิ่งชั่วครู่เดี๋ยวมองซ้ายขวาอย่างระแวดระวังหลังไม่พบเห็นความผิดปกติค่อยถอนใจโล่งอกจากนั้นดีดนิ้วทีหนึ่งเปลวเพลิงไร้สภาพลุกพลึบบนปลายนิ้วทันทีที่เปลวเพลิงกลุ่มนี้ปรากฏทั่วบริเวณสว่างไสวทันตาเปลวเพลิงเอ็นไหวขึ้นหน้าเล็กน้อยสุดท้ายเล็งใส่ส่วนลึกของหินหนืดแล้วพุ่งพรวดลงไปอย่างไม่ยอมรับการควบคุมของเซียวเหยียน เหตุพลิกผันกระทันหันทำให้เซียวเหยียนใจหายว่าสายตาว้าวุ่นเล็กน้อยก่อนกัดฟันสำแดงท่าร่างไล่กวดตามไป ดูท่าส่วนลึกของหินหนืดนี้จะมีสิ่งใดกำลังเพรียกหาเพลิงหฤทัยดาวตกอยู่จริงแต่ที่เซียวเหยียนสงสัยก็คือไฉนตอนเขายึดครองมันเมื่อปีนั้นกลับไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้พกพาความค้างคาใจร่างเซียวเหยียนกลายสภาพเป็นเงาเพลิงสีเขียวใสสายหนึ่งแหวกว่ายในหินหนืดเหนียวข้นนั้นดุจมัจฉากลางมหาสมุทรและเบื้องหน้าไกลออกไปหลายเมตรเปลวเพลิงไร้สภาพกลุ่มหนึ่งดำดิ่งราวกับมัคคุเทศก์นำทางผู้หนึ่งสำหรับทะเลหินหนืดผืนนี้เซียวเหยียนรู้จักน้อยมากหนึ่งเดียวที่เขาทราบก็คือที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของเพลิงหฤทัยดาวตกส่วนที่นี่มีสิ่งอื่นใดดำรงอยู่อีกหรือไม่เขาไม่รู้จักสักนิดเดียวแน่นอนต่อให้เป็นผู้อาวุโสใหญ่ซูเชียนก็ไม่แน่ว่าจะเข้าใจโลกหินหนืดใต้สำนักในแห่งนี้ที่นี่เป็นแหล่งอาศัยของเพลิงหฤทัยดาวตกผู้แกร่งกล้าของสำนักในทำทุกวิถีทางเพื่อปิดผนึกปากหลุมเลี่ยงไม่ให้มันบุกทะลวงออกมาฉะนั้นย่อมไม่มีใครบุ่มบามเข้าไปเองทว่าหลังเพลิงหฤทัยดาวตกถูกเซียวเหยียนกำราบผู้อาวุโสใหญ่ซูเชียนเคยกลับลงมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เขาแค่ชำเลืองแวบเดียวก็หมุนตัวจากไปด้วยความสยองขวัญอย่างไรเขาก็ไม่ใช่เซียวเหยียนแม้มีพลังฝีมือระดับปรมาจารย์ยุทธแต่เผชิญกับโลกหินหนืดใต้บาดาลที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานับร้อยพันปีมนุษย์ยังคงเล็กกระจิตริดอย่างเห็นได้ชัดด้วยเหตุนี้เขาได้แต่ล้มเลิกความคิดที่จะลงไปสำรวจแล้วรีบจากมาในบัดดลดังนั้นสำหรับโลกหินหนืดผืนนี้ไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลอันใดแก่เซียวเหยียน ทั้งหมดทั้งมวลล้วนต้องพึ่งพาตนเองภายในหินหนืดอันเวิงว้างมีเพียงสีสันแดงฉานและโลกที่แดงฉานผืนนี้เงาเพลิงสีเขียวใสที่กำลังดำดิ่งด้วยความเร็วสูงกลับสะดุดตาเป็นพิเศษกลางเปลวเพลิงสีเขียวใสเซียวเหยียนสีหน้าเครียดเกร็งแววตาเปี่ยมความพิศวงเขาดำดิ่งลงมาเรื่อยๆราว20 นาทีแล้วทว่าเพลิงหฤทัยดาวตกด้านหน้ายังคงพุ่งลงไม่ลดละทำให้เซียวเหยียนไม่กล้าผ่อนคลายแม้แต่น้อย เนื่องจากดำลงมาลึกมาก แรงดันรอบกายยิ่งทวีความรุนแรง หากปราศจากเพลิงหฤทัยบัวแก้วคอยหนุนลำพังพลังฝีมือระดับมหาราชันยุทธ5ดาวของเซียวเหยียนไม่มีทางยืนหยัดได้ถึงบัดนี้ แต่กระนั้นก็ตามสถานการณ์ยังคงไม่สู้ดี การโยกย้ายเพลิงหฤทัยบัวแก้วจำเป็นต้องใช้ปราณยุทธไม่น้อย มาดว่าภายในหินหนืดมีพลังงานธาตุไฟหนาแน่น แต่ก็ยากจะชดเชยการสิ้นเปลืองที่สูงมากเช่นนี้ได้ อย่างดีก็แค่ยืดเวลาออกไปเล็กน้อย แต่การแห้งขอดอย่างไรต้องมาถึงนำซ้ำเซียวเหยียนยังต้องเผื่อปราณยุทธไว้สำหรับขากลับด้วย ความคิดสารพันผุดขึ้นในหัว เซียวเหยียนเพ่งมองเพลิงหฤทัยดาวตกที่พุ่งปราดไม่หยุดนั้นแวบหนึ่ง อดถอนใจแผ่วเบาไม่ได้ คราวนี้เหมือนจะเร่งร้อนเกินไป สถานที่สุ่มเสี่ยงเช่นนี้ ประมาทเพียงนิด เกรงว่าจะเกิดโศกนาฏกรรมถึงขั้นเอาชีวิตไม่รอด เงยหน้าขึ้น คลองจักษุเต็มไปด้วยสีแดงเถือก ทัศนวิสัยที่เหมือนกันไปหมดเช่นนี้ หากไม่ได้ประทับรอยวิญญาณไว้บนไม้บรรทัดเหล็กดำตั้งแต่ตอนก่อนดำลงมา ตอนนี้เซียวเหยียนคงหลงทางนานแล้ว และการหลงทางในโลกหินหนืดก็คือ ตายสถานเดียว เฮ้อ ถอนใจคำหนึ่ง ความประหวั่นเริ่มผุดในใจ ความไม่รู้ก็คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เผชิญหน้ากับโลกหินหนืดที่เหมือนจะยาวไกลไร้จุดสิ้นสุดนี้ ต่อให้มีเพลิงหฤทัยดาวตก เซียวเหยียนยังคงรู้สึกหมดกำลังใจอยู่ดี ขณะเซียวเหยียนเริ่มชั่งใจ เพลิงหฤทัยดาวตกที่ตะบึงนำหน้า กลับเริ่มชะลอความเร็ว เห็นเช่นนั้น เซียวเหยียนพลันสดชื่นตื่นตัวขึ้นมา สายตากวาดสำรวจรอบทิศยังหวาดระแวง ที่นี่ยังคงเป็นโลกหินหนืดสีแดงฉานดุจเดิม แต่ดูไปกลับไม่ใช่จุดสิ้นสุดของบึงหินหนืดผืนนี้ เพราะใต้ฝ่าเท้าเซียวเหยียนยังคงเป็นหินหนืดสีแดงคล้ำ สังเกตดีๆ เห็นหินหนืดคล้ายมีสีดำทะมึน ชวนขนลุกแทรกอยู่ทำให้ผู้คนไม่มีวันทราบว่าใต้บาดาลผืนนี้ซุ่มซ่อนอยู่ด้วยสิ่งใดกันแน่ หลังกวาดมองรอบหนึ่ง ในดวงตาเซียวเหยียนทอแววพิศวง บริเวณนี้ไม่มีสิ่งใดผิดแผกแตกต่าง หรือการเรียกหาแปลกๆนั้น ก็คือส่งออกมาจากตรงนี้หรือ ขณะเซียวเหยียนนึกกังขา เพลิงหฤทัยดาวตกที่อยู่ด้านหน้า จู่ๆก็ลอยขึ้น จากนั้นสาดลำแสงอ่อนๆลงมา ลำแสงสายนี้พุ่งยิงไปยังหินหนืดพื้นหนึ่งด้านล่างไม่ไกลนัก ทันใดหนึ่งฉากมหัศจรรย์พลันปรากฏ เพียงเห็นหินหนืดผืนนั้น เริ่มบิดตัวขยุกขยิกตามด้วยโคมแสงโปร่งใส ที่เรืองประกายจางๆ ปรากฏขึ้นกลางวังวนหินหนืดนั้น ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เซียวเหยียนตื่นตระหนกจนต้องโยกย้ายปราณยุทธในกายเต็มพิกัด เขาตัดสินใจแล้ว หากมีเหตุร้ายอันใด จะหันหลังกลับหนีตายในทันที ผู้ที่สามารถจัดสร้างหนึ่งฉากอันพิลึกกึกกือเช่นนี้ในโลกหินหนืดได้ ต้องไม่ใช่คนที่เขาสามารถต้านทานได้เด็ดขาด หนีตายคือทางเลือกอันชาญฉลาดสูงสุด ภายใต้การจับจ้องตาแทบถลนของเซียวเหยียน ประหนึ่งผจญศัตรูตัวฉกาจโคมแสงโปร่งใสนั้นโผล่ขึ้นมาจากหินหนืดจนครบส่วนในที่สุด โคมแสงนั้นมีลักษณะโปร่งใส ขณะเซียวเหยียนเห็นชัดถนัดตาทว่าขณะเขากวาดตาถึง พลันตกตะลึงตาโตอย่างไม่อยากเชื่อ เพราะในโคมแสงนั้นหามีสิ่งอื่นใดไม่ มีเพียงโครงกระดูกโครงหนึ่ง โครงกระดูกนั้นเรืองแสงจางๆ สิ่งที่เซียวเหยียนตื่นตะลึง หาไม่ใช่โครงกระดูก แต่เป็นเปลวเพลิงกลุ่มหนึ่ง ที่ล่องลอยออกจากโครงกระดูก เปลวเพลิงนั้นโปร่งใสประหนึ่งวัตถุไร้สภาพ คนอื่นอาจจะไม่รู้จักเจ้าสิ่งนี้ แต่เซียวเหยียนคุ้นเคยไปอย่างดี เพราะเปลวเพลิงชนิดนี้ก็คือเพลิงหฤทัยดาวตก นั่นก็หมายความว่า สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าเซียวเหยียนก็คือเพลิงหฤทัยดาวตกอีกดวงหนึ่ง ชั่วขณะนี้ เซียวเหยียนมีความรู้สึกมึนงงระคนวิงเวียน สถานที่เดียวกันมีไฟวิเศษเหมือนกันสองดวงได้อย่างไร และโครงกระดูกลึกลับนั้นเป็นของผู้ใดกันแน่ สารพัดปริศนาที่ถั่งโถมมาทำให้สมองเซียวเหยียนแทบกลายเป็นแป้งเปียกก้อนหนึ่งทว่าในห้วงที่กำลังพิศวงงงงวย พลันขนลุกชันทั้งตัว เพราะกระแสลมร้อนสายหนึ่งกำลังซัดกระโชกมาหาเขา ในโลกหินหนืดที่ปราศจากสิ่งมีชีวิต ยังมีบุคคลอื่นดำรงอยู่หรือ เซียวเหยียนหนังศีรษะชาในพริบตา
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ